การนี้ก่อน ตลอดถึงมติคณะรัฐมนตรี และการนำเสนอข้อมูลในหนังสือสัญญาฉบับนี้ระหว่างกระทรวงมหาดไทยและมูล
ผังเมืองจังหวัดน่านเนี่ย ยืนยันผมให้ความสำคัญกับ 1% ที่ไม่เห็นด้วย ก็ซักไซไล่เรียงกันตั้งแต่
สัญญาที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะครับว่าเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรและรายละเอียดเป็นอย่างไร จังหวัด เห็นภาพ ตรงเนี้ยนะครับ เห็นภาพตรงนี้ พระชยานันทมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านพระเดชพระคุณทุกรูปที่รวมอยู่ในที่นี้ครับ ท่านอธิบดีกรมโยธา
เพราะว่าแผนและผังเมืองเก่าของน่านเนี่ยอนุมัติโดยครม.เพราะฉะนั้นการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ต้องเสนอเป็นมติครม.
ในเขตเทศบาลเมืองน่าน ที่พวกเรา อาศัยอยู่ที่พวกเราผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็น ศาลากลางหลังนี้มาอย่างยาวนาน
หลักการ สำคัญเนื้อหาสาระสำคัญใน
การ ก็คืออธิบดีท่านก็บอกไว้กับพวกเราว่ามันจำเป็นที่ต้องดำเนินการอย่างนี้แล้วก็ชี้แจงให้แก่ อยู่ในเวทีนี้ คุณหมอคงจะมีความรู้สึกปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ว่าพวกเราได้ยังรักษา ความเป็น
หนึ่งใช้เวลานานมากครับอาคารที่สร้างขึ้นนะครับที่เป็นพิพิธภัณฑ์ผ้านั้นเพิ่งมาอยู่ในปกครองของผมเพียง
เป็นศาลากลางหลังเก่าทุกประการ นะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงเพิ่มเติม ส่วนอีกอันหนึ่งก็ที่
การทางการเมืองก็ดีในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีซึ่ง
คิดไม่ตรงกันนะคะด้วยหลักการเราคนละหลักการกันใช่ไหมคะอันนี้ไม่ใช่ความผิดนะคะขออ่าน